กับเรื่อง พนอ
ทำกับข้าวปะ <laughs> คนออะหรือเปล่า
ใช่ใช่ภาคที่แล้วมันมีการต้มต้มเล้งด้วยถ้าใครจำได้มี
นี่ นี่ สมัยรุ่นอาม่าจานเอาไข่อะลูบตามตัว บางคนออกมาพอตอกไข่ออกมาเป็นเส้นผม เป็นตะปู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องพี่แมวพามูนะครับเหมือนเดิมนะครับอยู่กับพี่แมวและน้อง
ลิงเห็ดค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับพี่แมวจะพาน้องลิงเห็ดมา reaction หนังไทยเรื่องใหม่นะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นหนังผีไทยเท่านั้นอยู่แล้ว กับเรื่อง พนอ
พนอ
คิดว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ทำกับข้าวปะ <laughs> คนออะหรือเปล่า
ใช่ใช่มันมีทำกับข้าวนะภาคที่แล้วมันมีการต้มต้มเล้งด้วยถ้าใครจำได้มีต้มเล้ง
เหรอ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู reaction น้องลิงเห็ดดีกว่าครับว่ากับหนังเรื่องคนอ พนอ
<laughs> พนอ
จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
เอ็งชื่ออะไรเนี่ย ต่อไปนี้เอ็งจะชื่อว่าพนอ ผู้คนเขาจะได้รักใคร่พะเนาพนอเอง
อืม
อืม นี่หนังผีเหรอ
อืม อืม
อ้าว อืม ฟิลเล่นของอ่ะ
อืม
นี่
อ่ะ โอเคหลังจากดูเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง
น่าจะเป็นหนังแบบ feel ประมาณแบบ เหมือนเกี่ยวกับลองของเล่นของอะไรแบบประมาณเนี้ย
อืม
เพราะว่าที่เห็นเมื่อกี้คือมีดึง มีดึงเส้นด้ายออกมาจากขา
อืมแล้วแล้วมีทำกับข้าวไหม
อืม ทำของเขาไม่มี <laughs> ไม่มี
โอเค
อืม
แล้วอย่างนี้ถือว่ามีความน่ากลัวไหมครับ
อันเนี้ยน่าจะเป็น feel แบบระทึกขวัญแบบไม่ใช่ผีผีแบบไม่ใช่แบบหนังแบบหนังผีที่แบบว่าออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหรือว่าเป็นหนังผีแบบที่ feel แบบน่ากลัวแบบแต่งตัวเป็นแบบเป็นผีแบบโผล่เลยอย่างเงี้ยอันนี้เป็น
อืม
feel เหมือนน่าจะเป็นเหมือนกับแบบ คนเล่นของไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วก็มีความแบบ มีความน่ากลัวแฝงความน่ากลัวแฝงความแบบระทึกขวัญมากกว่า
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าน้องลิงเห็นเนี่ยไม่เคยดูลองของมาก่อนแล้วก็ประสบการณ์การดูหนังผีเนี่ยน้อยมากๆน้อยมาก
ใช่ ค่อนข้างน้อยใช่เพราะนี่เป็นคนไม่ชอบดูหนังผีเลยเพราะ comedy ก็มีดู comedy ก็ได้ปะ
ๆอืม แต่มันก็ดู comedy มันก็เหมือน เราต้องการเสพความกลัวบ้างในบางครั้ง comedy มันมันมันตอบโจทย์เราไม่ได้ในบางครั้ง
อืม
อืมงั้นถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับกับเรื่องพนอ
ความกลัวใช่ไหมคะ
พนอพนอพนอ
พนอความกลัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหรือแปด
อืม
ทำไมถึงได้เจ็ดหรือแปดปะเพราะว่าเขาน่าจะเป็นฉากที่เกี่ยวกับพวกแบบ เอ่ออย่างเมื่อกี้ฉากที่ดึงเส้นออกมาจากจากจากเท้าอะ
เส้นก๋วยเตี๋ยว
ใช่ไม่ใช่สิสายสิญจน์หรือเปล่าหรืออะไรดึงออกมาจากขา
อืม
น่าจะเป็นแบบ feel แบบระทึกขวัญแบบทำของตอกตะปู แบบอ้วกออกมาเป็นตะปูเส้นผมอะไรเงี้ยเนี่ยพูดถึงพวกเนี้ยมีประวัตินะเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ย
อืม
สมัยรุ่นอาม่าอาม่าเคยไป ใช่แล้วเคยไปเกี่ยวกับเรื่องแบบอย่างเงี้ยนี่แหละแล้วเขาอะ ไปไปทำเหมือนกับว่าไปดูเขาทำพิธีใช่ไหม แล้วเป็นอาจารย์เอาไข่อะลูบตามตัว บางคนออกมาพอตอกไข่ออกมาเป็นเส้นผม เป็นตะปู
อืม
ใช่บางคนเป็นเส้นไม้กวาดก็มี
โอ้
ซึ่งอันเนี้ยอาม่าไปเห็นมากับตาเพราะอาม่าหนูเป็นคนชอบแบบทำบุญชอบแบบพิสูจน์นู่นนี่นั่นแกไปทั่วเลย
แต่ แต่แต่อันนี้รู้ไหมครับว่า
อืม
วิธีการทำ
มันมี
ง่ายมากด้วย
ใช่ ซึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์มันมีวิธีการทำอยู่แล้วง่ายมาก แต่ มีของจริงย่อมมีของปลอม มีของปลอมย่อมมีของจริงแล้วมารู้ได้หรอว่าอันไหนเป็นของจริงกับของปลอมถูกปะ ของจริง ก็มีนะ คิดว่าน่าจะมี
อืมคิดว่าน่าจะมีนะครับ
ใช่
คิดว่าโปรดใช้จักรยานวิจารณญาณในการรับชม
ใช่ ถูกต้อง ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าเรื่องพวกนี้เราไม่ลบหลู่ แล้วก็ไม่ได้เชื่อจนแบบสุดโต่ง
งมงาย
ใช่ แต่เราจะใช้วิจารณญาณในการรับชมของเราก็คือในการพิจารณาว่าเราเนี่ย เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ว่าเราแบบ ว่าเรา
การที่เราจะเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็เราต้องผ่านการคิดวิเคราะห์พิจารณาแล้วเพราะว่าความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ความงมงายมันมีเส้นบางๆ
อืม ใช่
ห่างกันแค่นิดเดียว
ใช่ มาหนูไปหมด
อืมอ่าโอเคงั้นเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาให้น้องลิงเห็ดเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ของอาม่าให้ฟังนะครับ
<laughs> อ่าค่ะ
งั้นในวันนี้ถามก่อนว่าถ้าเรื่องนี้ฉายในโรงแล้วจะไปดูไหม
<laughs> จริงๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หนัง แบบเนี้ยอืม
อืม
แต่ถามว่าดูไหมก็
ดูได้แต่ไม่แต่ว่าให้ซื้อต่อเข้าไปเองก็คงไม่
ดูได้ แต่ว่า ใช่ก็คงจะไม่แต่ถ้าแฟนบังคับไปดูก็ต้องไปค่ะ
อันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าพี่แมวก็ไม่ได้ชอบอ่า แนว ลองของเหมือนกันเพราะว่า พี่แมวดูตั้งแต่เอ่อภาคแรกนะครับแล้วก็ภาคสอง เอาจริงก็ยังมีความติดตาอยู่แต่ว่าไม่ได้ชอบหนังแนวนี้ ชอบเป็นหนังผีเพียวๆร้อยเปอร์เซ็นต์ซะมากกว่า
อืม อืมอืม
ใช่ฮะ อ่ะโอเคครับแล้ววันนี้พี่แมวพามูและน้องลิงเห็ดก็ขอลากันไปก่อนนะครับแล้วคราวหน้าพี่แมวจะพาน้องลิงเห็ดมา reaction หนังเรื่องอะไรเดี๋ยวรอติดตามมาดูนะครับชอบกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกดไลค์กดแชร์
กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับในวันนี้พี่แมวพามูสวัสดีครับ
<laughs>